เอาติอัดแล้วอัดแล้ว
อืมนี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันหินลำพี่น้องหินลำหินลำมันจะเป็นบ่อแบบนี้เนาะหินลำเขาจะขุดขุดเอาเนี่ยเขาเอาจกสไลด์ขุดยับไปเบิ่งเขาจะขุดขุดออกมาบัวมันแข็งเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นหินอืมอืมนี่นี่มันแตกแล้ว
เอา นี่นี่มันจะเป็นจังซี่อ่ะอ่ะอ่ะ
เออเออ เออมันแตกแล้วมันจะเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะอืมมันจะเป็นแก้วนี่เป็นแก้วพี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้องอืมมันจะเป็นแก้วถ้าเราเจาะชี้ลงเลิกเราจะได้แผ่นของมันขึ้นมาอืมเพราะว่าเราเราก็บ่มีเครื่องเจาะเราก็เอาตัวอย่างมันเนาะ
เราก็เอาตัวอย่างให้พี่ได้ให้น้องได้เบิ่งก่อนเนาะว่าจะหาตลาดขายนี่
เบิ่งอืมนี่เนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าเราก็บ่สามารถที่ว่าเอาออกมาได้เพราะว่ามันแข็งพี่น้องเลย
เจ้าก็จับจับตัวตัวตัวอย่างให้ให้เราเบิ่ง
อืมนี่นี่มันสิเป็นก้อนเป็นก้อนเวลาเราขุดจะเป็นก้อนออกมาแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าเราจะเอาก้อนใหญ่ๆมันเราจะจับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
นี่นี่ตัวนี้นี่ได้บ่
อืม เพราะว่ามันแข็งพี่น้องเอ้ยมันแข็งเกินอืมมันแข็งแบบแก้วหั่นแหละแบบแก้วมันจะแข็งแข็งแล้วบัดนี้เวลาเราขุดจกเรานี่มันจะ